ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองค้าขาย ร่ำรวย
เนี่ย
จวดจวด ให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเพิ่น บ่เพิ่นบ่อันบ่ไล่ขนาดนั้น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ไปอีหล่าไป
เออ
ไปเด้อ
ไปลูกไป
ไป อ้าวไปทางพูน ไปเป็นงูสิงเสือ สองเท่าไดก็ สองเท่าได
250,000จ้ะ
250,000 370 380นกแก้ว แก้วแก้ว นั่นนั่นนั่นยังน้อยๆอยู่ถ่ายผู้สาวกัน
อันนี้แห้งซ้ำน้อย
ขายยังละ
มีแฟนเลย
ขายข้าวปุ้น
บ่ธรรมดาขายข้าวปุ้น บ่ได้มีข้าวปุ้นอย่างเดียวแม่ค้ามีหอน้ำยา แม่ค้าซื้อว่าจังได
ปามี่
ปามี่ ห้วยปามี่อยู่ไทยกันนั่นแล้ว จาดำจาดำอีหยังนี่ล่ะเนี่ย
ยาดำ
ยาหยัง
ยาดีกระเพาะ
ดีกระเพาะ หน่อไม้ ส้มลูกชิ้น ซื้อหยังน้อซอยลูกชิ้นหยัง
กิน งัว
งัว ส้มหยัง
สมหมู
หมู ซื้อส้มหมูมาซอย ห่อเท่าใด
ห่อหนึ่ง5,000
ครึ่งห่อ ปามมี เป็นหรือยัง
ยัง
ยังอีก
เลย
เมื่อใดเป็น โมโหเอ้ามันได้จักมือแล้ว
ห้างก็เอามา
หาเก่ามา ส้มหมู ห่อละห้า
โดย
ใบตองจักสั้น
โอ้โหบริษัทกัน
มาซื้อซอย
เอาห่อหนึ่งบ่
ตอบหยังกับบ่ฮู้ คำถามสุดท้ายบ่ฮู้จะถามมัน โสดหรือมีแฟนแล้ว
โสด
เออตอบได้ชัดเจนเลยโสด จักห่อ
เอาจักห่อ
เอาอีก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 
เอาจักห่อ
ห่อละ10ป่ะ
ห่อหนึ่ง 5,000ห้าห่อ20
เอามา หาห่อเศร้า
โดย
หาห่อเศร้า เศร้ามือนี่
เศร้า
เอาหาห่อมาลองก่อน รับประกัน
แซ่บ
ถ้าบ่แซ่บเด้ขึ้น ได้
ได้
ขึ้นเงินบ่ บ่ น้องปามมี่ หนูขายทุกมื้อบ่
โดย
ขายทุกมื้อนำ พอได้ขายอยู่บ่คือเงียบแท้ คือเงียบแท้
มันค่ำนะ เงียบ
หนูขายแต่จักโมง
ขายแต่4 โมงเช้า5 โมงเช้า
4-5 โมงเช้าจนค่ำเลย เงินเต็มเป๋าเมื่อ ให้กำลังใจเด้อ เดี๋ยวถ้ามันบ่แซ่บมื้ออื่น4 โมงเขาสิลบมาคืน
บ่ส่งคืนแล้วมันบ่แซ่บ
แต่บ่ได้ฮู้บ่ใบตองจักสั่น
บ่ฮู้เอาต่อเขา
ต่อเข้ามาอีกทีหนึ่ง ขอต้อนรับทุกท่านสู่ตลาดท่าหมวกครับ
เชทมัวเชทมัวเจ้าว่าบ่ถูก
เซทะมัว เซทะมัว
เออ
เออว่าไม่ได้ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศตลาดเซท่าหมวก
เจ้าก็ค่อยๆบ่บอก
บรรยากาศสบายสบาย นอนกองดาก
น่าจะมี
มีคนนอนคนยัง
ผักนางอาญาปลาร้าหอมๆอาญะ แม่ค้ากะงาม อาญะคือกัน
ให้แล้วเด้อ
แดดแดดฮ้อนๆบรรยากาศอบอุ่นหน่อยจักหน่อยนะครับ ตลาดเซทาหมวก ผมเดินทางมาหอด สังเกตแม่ค้าครับกำลังเติมออกซิเจนอยู่เพิ่นฮ้อนแห้งฮ้อนฮ้อนเอาจักหน่อยครับ เอาเบิ่งเบิ่งแนวขายก็ได้ มีหอดอัน อะไรนะ
ไหว
หวาย
ไหว
แล้วนี่อะไรนะ
โอ้ย
แล้วนี่อะไร
นี่ก็รู้ไหม
อุ้ยบอกไทย อันนี้ก็หน่อไม้เห็นว่า ขายยางส้มครับ ตลาดอเจาะ สินค้ายามมื้อแลง อู้ผักหลายแห้งยายเลย ยายเลยย่างกัน หาเบิ่งของแปลกกัน
น้อยนี่แซ่บ
มันอะไรนะ
มันดัง
สุกแล้วบ่
ยัง
โอ้ย มันสิได้กินง่ายเนาะ
หาคนมาขาย
ก็บ่เห็นมันสุกมา
ยังบ่ทันได้ต้ม
เดี๋ยวส้มบรรยากาศจักหน่อยครับ จักจันครับ โอ้โห
ซื้อได้ซื้อ
อะไรนะ
ซื้อจักจัน
พูดไทยสิห่อนหลายแล้วห่อนหลาย
จักจัน
จะมีอันแมงลุ่มร่วม โอ้แมงกีดีดหน่อย สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
ซิมได้บ่
แต่ว่าคือกัน
จักพันแมงกีดีด
10,000
ให้ซิมเลยเด้อ
เออซื้อไปซื้อซอยได้
โอ้ ใส่ถุงแซ่บไอ้เสียขาเลย
ไม่จะเลี้ยงบ่แม่น
กีดีดธงกีดีดธง
ไฟสิ
ธรรมศาสตร์นะแม่เนาะ
เออ
เอาอันหนึงเอาอันหนึงซื้อซอยซื้อซอย ตลาดชาวบ้านเด้อครับ ขายของ อยากจะสิหามาได้ เอามาขายให้ลุงมาขายหยัง
ให้จักจันนี่ซื้อซอยแหละ
ขายจัน
จักพัน
10
10,000 ทง
มาสอง มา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 ขายมาขายมาขายมาขายเพิ่นมาขายจักจันติดเองมา ซื้อซอยหลานหน่อยกัน จักจันซื้อแต่จักจันบัดมือข่อยมื้อนี้ ซื้อแล้วก็จักไปใส่เบิด
ไหนก็กิน
ลุงเติมซื้อนม
อีกได้ละขอบใจเด้อขอบใจเด้อลุงเอ้ยขอบใจเด้อให้ร่ำรวยเด้อว่ะ ขอบใจขอบใจให้โชคดี
บักถั่วปลูกเองมาขายเองคือกัน หมากพริก ไล่มาจังพี่ครับผักบุ้งบักเขือ เห็ด บักม่วงกะหล่ำผักกาดบ่มีใน แม่ค้า ยิ้มแน่บ่ยิ้มแน่ ขายยังไม่เท่า ใส่ถุง ใส่ถุงเอาใส่ถุงจ้า เอาใส่ถุง
จงมา
เราบ่เข้าใจว่า
เออ
เอาใส่ถุง
เอาเบิดบ่
เบิดนี่ปัดทุบ่แล้ว กล่องจักพัน เอากล่องหนึงไหมซื้อซอยให้กำลังใจ สุกแล้วมันบ่กินได้เลยมันบ่
เอ้ยดิ
เออเราเข้าใจอยู่ดิบ เอาจักจันไป จักจัน ให้จักจัน
โชคให้บ้านเด้อ
ไปสั่งมันห้องใส่ข่อย เอาละ ข้ามัน ข่อยสั่งมันห้องให้ยายซะ มันห้องเสียงเดียวไหมจันจันจันอยู่ ห้องมั่วๆบ่ฮู้อีหยังคือกันครับเฮ็ดโกโดอยู่ ผลิตภัณฑ์โกโด ผู้สาว
ซื้อนะแม่นี่นะ
เซ่ทา หมวก
ซอยเชทโม
ขายอย่างไหนสนี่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 
10,000 10,000หอยหนึ่ง
ดอกกระเจียว
แม่น
เฮ็ดจังไหนกิน
ลวก เอาอันนี้ออกแล้วก็ลวก
เอาหยังออก
นี่อันนี้มัน
จะบ่มีหัวมันขายวะเขาอยากเอาไปปลูกนะ
อยู่กับป้าหัวมันสิมี เขาเอาดอกมาขาย
เจ้าก็ซื้อมาอีกที่หนึ่ง
แม่น
มา20,000ซื้อซอย ซื้อให้กำลังใจเจ้านี่นะ
นะซื้อซอยเท่านี้
ได้ลูกเจ้าคน
สามเลยจ้า
เอาที่เท่ว่ะ
เอาแท้
ลูกสาม ปาดเธอลูกสามแล้วจะจักปี
23 ปี
23 ปีลูกสาม24ลูกสี่25ลูกห้าได้เนาะ
ได้แฝดเด้
ฮะ
ปีที่สองได้แฝด
ได้แฝดอีกปาดโธ่
ปีละลูกปีละลูก
อ่ะปีละลูกเลย ปิดแล้วบ่เอาอีกอยู่บ่ เอาอีกอยู่
พอแล้ว
พอแล้วว่าซั่น
เลี้ยงกุ้มแล้ว
ลูกสามเลย เพิ่นมีหนอนขี้เหล็กขายนะครับเซทาหมวก นี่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 ดินนองนองแนงนองแนงนองแนงนี่นี่ เข้าฟักเบิดล่ะ บ่หันสุกแต่สุกนี่ซื้อได้นี่ อยากกินลองเบิ่ง บ่ขัวให้นำบ่ บ่ได้ขัวให้นำครับ หนอนขี้เหล็ก
มีใครมาตะเวนขัวได้อยู่
บักแข้งนอสารบักม่วง บักพริกไข่มดแดง
ไข่มดแดง
ตรงๆ พอแล้วแรงอยู่เด้อครับ ตลาดเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็มีครบ ผัก นางอ่างหญ้า ปลาก็มีไก่ก็มี มีฮอดทุเรียนเด้อครับ ปัดโธ่บ่ธรรมดา หมู่ว่าขายโลจักพัน
แม่เลิกอะไรแม่
โลจักพันบักลาทุเรียน 150,000 ทุเรียนไทยหมอนทอง มาขายฮอดพี่แล้วเด้อครับ โลละ 150,000 น้ำน้อยๆมีมาขายแล้ว เราใส่เกิบคนละสี หมวกเราก็งามๆ ให้แม่มากินแรง สมหมู เพิ่นมารถไถได้หยังล่ะแม่
ได้ยังไม่ได้ได้นี่
แนวใดหมากกระพูเรากินหมาก
แม่นล่ะ แม่น
โอ้กินหมากนำได้แต่อาหารเสริม อาหารหลักบ่ได้ นี่เสือบุรีรัมย์อันเสือหมออยู่ไทยหมอบุรีรัมย์จะคือได้เสืองามแท้
เชื่อเช้าลอยแจกค่ะ
หมอ
โดย
เพิ่นมาแจกทั้งพี
โดย
ขายไข่หมด
โดยโดย
เบิดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ เมื่อรถยังมานี่
เมื่อรถนี่แหละละไทย
เราทางเมื่อรถไถ
โดย
บ่ค่อยมีหลายบ่จักจันบ่มีบ่
มีอยู่ไหนตลาด
เราขายลูกชิ้นเผา ลูกชิ้นเผาบ่ ใหญ่ๆนี่เป็นหยังนี่เป็นหมูหรือเป็นไก่
ตัวใหญ่
งัว เป็นงัวบ่ งัวผู้หรืองัวแม่
10,000
น้อยๆนี่เด้เหลืองๆนี่
10ไก่
ไก่บ่กินเผามันบ่นี่เผามันบ่เนี่ยไหม้ขนาดนี้เผามันบ่ คือสิบ่มันย่างอะเนาะเผาเนาะ มา รวมมาบัดนี้ไปเท่าไหร่
22
ที่นี่ไว้ ที่นี่ก็ได้บ่ นั่นได้อยู่จะยิ้มที่นี่ไว้เด้อ แซลมอน เพื่อน บ่ได้เอาไม้เก่าแลกไม้ใหม่บ่
เอาตุก10บ่
เออ มา แค้นน่ะเด้เอามาแก้แค้นนี่ไหมเร็วๆของคนนั้นเร็วๆของคนนั้นบ่ต้องใส่ถุงใส่ถึงดอก เปิดมาแล้วอู้บักใหญ่เลย ใหญ่โพดใหญ่โพดมันเฮ็ดยาก
แน่เขาว่าตุก10 บ่
เออพอดีโอ้ยก็ใหญ่โพด
พอดีแล้ว
ไถให้น้ำแหน่มือ
ใหญ่สำคัญค่าไข่ 10,000
ไถให้น้ำ ค่าไข่ 10 ค่าน้ำเท่าไหร่ เป็น 15 บ้านประสมชัยเมืองพินเด้อครับ ตลาดน้อย ประจำหมู่บ้านเพิ่น ผลไม้มีเด้อครับ บักพริก บักม่วง บักส้ม บักเกี้ยง ส้มผัก ส้มเพิก แม่ค้า ลูกแม่ค้า เสื้อผ้าก็มีเด้อครับ เอาเจาะ มือสอง มือหนึ่ง ขายดี แม่ค้าจนยืนเหงาอยู่พุ่น
มาซื้อซอยแน่
ซื้อซอยแหน่ ซื้อซอยแหน่ จะมาจากเมืองใด
เมืองพีนเจ้า
อยู่เมืองพินนี่แหละเจ้า เสื้อผ้าเด้อครับ อากาศร้อนๆ ใส่เสื้อแขนยาวนี่สุดยอดเลย เย็นสบาย เล่นปีใหม่เล่นสงกรานต์ก็มี ส่งลงไฮ่ลงนา เลี้ยงงัวเลี้ยงแพะ อาญะ หรือใส่ไปงานบั้งไฟก็ได้ ลงขี้ตมบ่ต้องเสียดาย ทอดถิ่มโลด คนขายนี่ คนขายนี่ มาแต่เมืองพิน ให้กำลังใจ แต่บ่ได้ซื้อซอย
โดย บ่เป็นหยัง
เดินทางปลอดภัยเด้อ
มาจากไหนครับ
จากไทยพุ่นแหละ
โอ้ ไทยแลนด์
สิไปไสนี่ สิไปไส
ไปดอง ไปดอง ไปดอง
อ้าว เดินทางปลอดภัย ของสูงหากินยาก ยากทั้งต่อย ยากทั้งขึ้น ยากทั้งผ่า ปีละเทื่อครับ
หากินขาดแต่เบา
ต่อสระอาน ว่ามันแตนครับ ตาล
ตาล แตน
อีหยังหมอนั่นใช่ไหม ทั้งกินทั้งเกือก เฮ็ดจังได๋นั่น ปาดหรือปอก เอ้ย แผนกกีม แผนกกีม พ่อพาลูกกีม มีหม่องเดียวหลายแหน่จักหน่อยเด้อครับ ตลาดบ้านป่าไร่นี่แหละ
ไซภูทอง ไซภูทอง
แถวเมืองไซภูทองนี่ เว้าเรื่องบักตาล
โอ้ย
หลายกิ่งมัน
หม่องอื่นก็พอปานนั้นล่ะ หม่องนี่แหละพอได้ค้าได้ขาย
หลายที่สุดในประเทศลาวก็แม่นไซภูทองนี่แหละ ต้นบักตาล
ตาลหลายเนาะ ไซภูทองต้นบักตาลหลาย
20 พัน ถุงละ 30 บาทครับ บักตาล บักตาลงามๆ ปอกหนึ่งกอกถุงสาม ของสูงหากินยาก เอ้ย บักตาล
ไหลออกได้บาท
งุ่มจนมือแลเบิด
บ่แม่นมือแต่ใด บ่แม่นมือแล น้ำก็แลนำนะบ่าว
น้ำก็แล เพราะน้ำ เอ้ย
นี่
แลเป็นแล บ้านเจ้าเอิ้นว่าแลจังใด แลปี้ปี้
แลคือกันนั่นแหละละบ่าว
แลเอ็นเอ็น
แลอิ่มอิ่ม
แลอิ่มอิ่ม แลอิ่มอิ่ม 20 พันคือกัน
20 ถุง 20 สามถุง 50
สามถุง 50 พัน
แลคือบักหว่านี่
แลคือบักหว่านี่ กระเทินได้มาก็เลยมาให้มันฮอดครับ ตลาดบ้านป่าไร่
มึงบ่ได้เมือบ่ละบ่าว
กระป๋องกระแป๋งคุถังกะละมัง ปลงโปงเปงยายหยัง จักแม่นหยังแม่นหยังเบิ่ง บักพริก มีทั้งแดงทั้งเหลืองก้นซ้อนก็มี กระปอมเขียด มาแล้ว อุญอาญะอยู่ เอือง มีขาย บักพริกขายจน สีแดงจนเป็นแห้งเลย บักพริก เต็มเลยครับบักพริก บ้านปลาไหลไส้ผู้ท่องนะครับ สินค้าแล้วแต่สิหามาได้ มีสุกได้บักมี เฮ็ดหยังบุกันทายคนกันนะ
หมกม่วง
ทายสินค้าเบื่อละทายคนกัน ปอกนมใหม่
หน่อไม้
กินบักม่วง
เด้อกินหมกม่วงนำกัน
ฝนตกแห้งมาเมื่อคืนนี่
แห้งนะ
สะพออึงออก
อ้าว
ทั้งฝนทั้งลม
คิดว่าไปบุญบั้งไฟ35นี่บึมบึม
มื้อแลงสิไปเต้นรำวง
อ้าว
มื้อแลง
บุญบั้งไฟขึ้นลายมื้อแต่บุญบั้งไฟ
โอ้
มื้อนี้แล้วเริ่ม
มื้อนี้
อยู่ต่อสะบ่จากมือ
คือเห็นแต่เจ้านั้น
พอได้ไปเต้นรำวง
ถ้ามาขายอึ่งเลยบ่ได้ไปนำรถแห่
พอได้เอาใบสาวแง่จักบาท
ซื้อ
แง่ใส่มือ
มาซื้อซอยแน่
บักมี่ บักอันสตรอเบอรี่องุ่นยางป่าส้มส้มส้มตลาดปลาไหล กระเจียวมาแล้ว ขาวจั๊วะเลย
จักจันแมงขนุนกับมีเด้อ
กล้วย ปิ้งเติมเข้าไปสุกบ่บัดนี้คัก เป็นคุเป็นคุเลยครับ จักกะจัน ห้องจนเสียงเบิดล่ะ โอ้มีอยู่แงะอยู่ว่าซั่นเนาะโอ้ยมีอยู่เว้ย กระปอมครับหลาย ด้อมไปถึง สอสระอิง ว่ามันสิ่งครับสิงไว้ครับพิเศษแถมน้ำไปเลย บายหวานหวานว่าซั่น เอ้ยอึง ตลาดของปลาบ้านปลาไหลนะครับอสระเอือง อึงเลือง ขัดเอาเลยเอาตัวไข่ๆก็เอา โลเท่าใดละอึ่ง แสนเท่าใด
แสนหาก็ได้
150,000ก็ได้ว่าซั่น ประมาณ200 บาทหน่อยๆไทย
ตัวขายเท่าไรเคยล่ะ
อยู่ไทย400ครับ
ขามเขมราช
ขามเขมราชเมื่อวานนี่เป็นโตนก็คือเป็นตัน
เป็นตันเป็นโตนเดียวกัน
ปาดโถ อันคันข้ามหลายปานนั้นมันต้องใส่เรือดอก
โดย
เอาผูกใส่กระสอบแล้วก็ขึ้นขี่ให้ไปโหลด ข้ามไปไทยเป็นตันเมื่อวานนี้ครับ
มันบ่เห็นค่ะ
ราคาลงในยังน้อทางไทย
เอาแต่ตัวใหญ่ๆให้เจ้า
ทางพี่ราคาบ่สูงปานใดเด้อครับ อย่าไปเอากำไรหลายเด้อ รวยย้อนเอื้องเขาสิซาแม่ค้าแม่ขายตลาด แคมทางบ้านปลาไหล ตลาดของปลา
มีแต่ของป่าไข่มดแดง มีเบิร์ดไข่มดแดง ไข่มดแดงเด้อนี่
ของปลาอยู่ไสมีแต่ข้าวโพด
นี่เด้อ
ไข่หมด
ไข่หมดไข่หมด
ตรงตรง
ตรงตรงใหญ่
ตรงตรงๆขึ้นไหมค่ะ เท่าไหร่แล้วนะ
ไม่ค่ะมันก็ต้อง
อันนี้นะ 60
โอ้300เงินครับให้บักหลาย
อันน่ะ
ฮันน่า อึ่งยาง60
กระเจ้าตะกี้กระเจ้าว่า 50
เต ยไข่หมด
เจ้าว่า 60พอแล้วคอยว่า50
อันนี้เพิงหรือนิ่ม
นิ่มนิ่ม
พอแล้วเมม
มิ่ม
เออหัว
เอาสองอันบ่
ของแท้เลย
ซื้อช้อนแล้วก็เจ๊จัง15,000
แย่งหาผู้สาว
มีแต่ผู้สาว
นี่จะผู้เฒ่าว่าสั้น
ไม่บอก
นี่ผู้สาว
ใช่ โอ้ยผู้สาวก็ได้
ผู้สาว
ผู้สาวลูกสามไหน
เอ้ย สาวจังได้ลูกสาม อึ่งมีนะครับตลาดปลาไหล
ตลาดบ้านปลาไหลเมืองไส้ผู้ทองมาซื้อกล้วยปิ้งกล้วยนิ่มแซ่บๆเลย
150,000 บ่ถือว่าแพง
ไข่กับปิ้งแล้วจ้า
ซื้อนะแม่เจ๊ให้แพง
ส้มส้มส้ม แม่ค้าดูคัก ขายตลอด ตลาดของปลาบ้านปลาไหลนะครับดอกกระเจียวงามงาม
ขายเลยซื้อซอยเด้อ
ถ่ายแล้วซื้อซอยเด้อแล้วกำลังแพ็กอยู่ขายจังไหน
ละ10,000
10,000มันบ่มีดินหลายบ่ คือแถมผักติ้วนำเอาเพจังได
อ้าวก็เข้าไปต้มแล้วเด้แต่ต้องใช้ผักชี
ต้มจังไดบ่เคยกินมีแต่ลวกกินซื่อ ใส่ผักติ้วนำซะบ่ มาซื้อซอย
เอาจากนั้นน่ะ ซื้อซอยมื้อนี้รถเป็นยัง
นะ
ซื้อซอยมื้อนี้รถเป็นยัง
เบิดคนขายแล้วนะ โอ้ย เอาหนึ่ง เอาสอง โอ้ยสองอันก็กินแล้ววะ
เอาอีก
เอาสามอันมา
โอเค ไม่มาแล้วกำลังมาหอดเดี๋ยวนี้
เอาสามอันนี่
โดย
แม่ค้ามันตลาดของปลาปลาไหลงามๆเลยครับ แล้วแต่เราสิมีคือกันตามฤดูกาล มาหายางเมืองเอาครับผู้สาวแวะซื้ออาหารปลา
จ่ายแล้ว
จ่ายแล้วเนาะ
จ่ายแต่แค่แยงยังกัน
จ่ายแล้วเหรอคะ
ซื้อหยังล่ะซื้อหยังล่ะ
ชื่อปอค่ะ
ยัง
ซื้อปอเจ้ามาซื้อหยัง
ตัวอะไร
ซื้ออึ่งครับ
ตัวอะไรคนไทยสบะ
ค่ะ
เอ้ามาจากบ้านเลย
มาจากมุกดาหารค่ะ
มุกดาหารโอ้มันข้ามมาเที่ยวตะไทยเลย
อันเจ้าได้หยังหั่นนะไข่มดแดงบ่
ดอกกระเจียวขาว
เจียว
เศร้าหัน บักยางปลาทั้งพี่กับมีอยู่ด้วยครับปลาอะไร นุ่งว่าหวานบ่ บักยางปลาทั้งเมืองลาว ทั้งไทยเนี่ยก็หลายคือกันครับ แม่งแข้ง แม่งสะดิ่ง แม่งกิรีดดักแด้ถั่วต้ม บักยางปลาครับแม่ค้าว่ามันก็สมๆหวานๆว่าซั่น
ส่งมันพานซิมได้ ให้ตัวซิม
ซิมได้ซิมได้จักกะตา
ฮะ
ซิมได้จักกะตา
ซิมได้สองกระตาก็ได้
ปาดโต
สำหรับเจ้าซิมได้เลย
<laughs> เต็มที่เลย
ให้เต็มที่เลยนะ
10,000 ซิมบักยางปลาทั้งเมืองลาวก็ได้ ปกติซิมแต่ทางไทย
เออซีมันทางลาวบางดู
คือเปเป็ดเบิดเอาตัวนี้เบิ่ง
มันหมุนมามันมานำรถจักรเนี่ยแบบบ้านไกลเนี่ย้
โอ เขาใส่รถจักรมา
โดยมาบ้านไกลเนี่ย
อันนี้เดมาแต่ไสนี่
หลายอย่างหลายแนวเริ่มหลายขึ้นแล้วเด้อครับตลาดบ้านปลาไหลอย่าลืมแวะ ตลาดดงครับตลาดดง ไส้ผู้ท่อง เมืองเดียวเท่านั้นละบักตาลหลายช่วงนี้ครับมา
มันจะพอ
ปลูกบ่ยากครับปลูกบ่ยากนี่นะมันยากมาพาก็มันขึ้นกับขึ้นนี่ ขึ้นนี่ยากแห้งครับรองลงมาคือพา ปลูกนะบ่ยากน้ำบ่ได้หิวไปเพราะขุปุ๋ยก็บ่ใส่
สบายไหม
จักปลูกบ่ปลูกว่านี่
ผู้ขายบ่ได้ปลูก
ปลูกอยู่ว่าต้นมัน
ปลูกอยู่บ่หลาย
โอ้จักปีมันสิได้กินบาดเนี่ย
ว่าต้องยัดหลานผู้เด้อ
โอ้ย หลายปีเนาะ
โดย
หลักๆก็สิ ขึ้นมาครับบักตาล นี่ละปอกนี่นะมันยาก กับขึ้น ย่างเข้ามาบรรยากาศตลาดดงเมืองไส้ผู้ท่องครับ แม่ค้าแม่ขายพร้อม ลูกค้าก็มาบางๆ กองเข่างามงาม กองเข่าครับ หรูหรา สวยหรูแห้งครับกองเข่า บ่หัวจักพัน
จักค่ะละน้อยเท่าไหร่ 250,000
250,000นี่ครับ 250,000 100,150 200,310อีกหาหนึ่ง77ประมาณ300บ่ถึง400ครับ370
ถ้าเอากับบ่เชิงหารรุดได้อยู่
ลดได้เยอะ งามๆครับ เฮ็ดดีหรูหรากองเข่างามๆได้อครับ ฝนตกอยู่ครับแต่บรรยากาศก็คือเห็นไหมค่ะละไปมันฮ้อน เอาครับเอาจักหน่อย แม่งสดิ่งแม่งแข้ง ดักแด่ กีนูน กิโล ทอด สุกความกิน แม่ค้าว่าท่านสุกแต่ว่าฮ้อนคือกัน อู้เครื่องจักสารงามเด้อครับตลาดดง อยากได้มาเบิ่งเอาครับ ของขายเอืองมีครับเอืองไข่มดแดง บักไข่ บักยังเนาะคืน
ม่อนไข่
บักม่อนไข่ม่อนไข่ กระเจียวขาวออกแล้วกระแตน
แมงแข้งเรือสอง
แมงแคง หนูขมหวายแบนก็มี
ผักแวนผักกะแยงบ้านเฮานี่ไง
ผักขะแยงหน้าแซง
บ่ได้น่าแช่งไหนนี่ผักกะแยงน้ำคำ
หน้าค่ำ
น้ำคำน้ำคำมัน
ผักขะแยงน้ำค่ำ จักกะจันแล้วก็กระปอม
ครึ่งโลก็ 60,000สิหากันที่นี่พอดี เอาบ่
อึ่ง
อืม
โลละ
โล 150,000
พูนออกแล้วพูน
เออ
ขีดหนึ่งพุ่นอ่ะ
ขอบใจ เออแม่นเล็กก็ขี่ก็ยังอะไรไข่ก็ยังยาย
150,000
อืม
7-8 ตัวเสโลหนึ่ง
กว่า
กว่าอีก
เอาบ่หมักพริกกะอันละ10
บักพริกอันละ
บัวกะอันละ10
10,000บักบัวอันละ10
งูชุบขึ้นมาใส่เฮาเนาะ
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
ปังๆเด้อ
เพิ่นคืนชีวิตให้พวกเจ้าแล้ว
บุญได้กุศล เออ
ให้เจ้าสู่ ชีวิตต่อไปเป็นเสื้อสายของพญานาคบักใจเลยเป็นงูสิงเสือนะครับ
ฮะ
ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองค้าขาย ร่ำรวย
เนี่ยๆๆๆ
จวดจวด ให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเพิ่น บ่เพิ่นบ่อันดุร้ายขนาดนั้น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ไปอีหล่าไป
เออ
ไปเด้อ
ไปลูกไป
ไป อ้าวไปทั้งพูน ไปเป็นงูสิงเสือ
อย่ากันห่วง
ขนาดเลย
เฮ้ย อย่าฮ้องสิ
ใหญ่อีหลีครับใหญ่ บ่ตอนนี้คือเพิ่นก็เมื่อยคือกัน เพิ่นบ่มีแห้งที่จะมากัดเฮาดอก
เหนื่อยเนาะ
นั่นนะเพิ่นก็เมื่อยคือกัน เป็นไดใหญ่บ่ ใหญ่ยาว
บ่ไปเห็นอะไร
บักใหญ่เลยเห็นบ่เพิ่นก็ยังแทบจะแบบว่าเมื่อย
เราเมื่อยอยู่เราเมื่อยอยู่
บ่จ้าบ่ต้องจับจ้า
เมื่อยแห้งอะนะ
อย่าปีนหางไปพุ่นติล่ะ
ใหญ่ ยาว
ไปพ้น
ให้เพิ่นได้บุญหลายสายยาวร่ำรวย ให้เพิ่นได้จักร้อยตือพันตือเด้อ ไปอีล่ะ ไปตัว ไป
เนี่ยๆๆๆ <laughs> ไป
โอ้ย
พูดกันไปแล้ว บ่ได้
ปล่อยก็ยาก
<laughs>
ไปล่ะไป
โอ้ย
ตัวแปลงคุณเด้อ
ไปเด้อไปเด้อ
มาขอได้ใครนะซาซา
ไปแล้วบ่ตัวน้อยไปแล้วบ่
ตัวน้อยไปแล้วตัวใหญ่นี่เพิ่นจะเจ็บตา
โอ้
เพิ่นจะเจ็บตาจักหน่อย
สมพอเดี๋ยวเพิ่นเดียวบ่อยากเห็นน่ะ
นะ ตัวน้อยลงไปแล้วครับเพิ่นก็จะลงไปพุ่นละเดี๋ยวผมสิให้เพิ่นลงไปทางแม่น้ำโขงพุ่นนะครับเป็นงูสิงเสือ เสือสายพญานาคครับผู้ใดเห็นคลิปก็ได้บุญนำกัน
โอ้สมพอเพิ่นแข้งข้างเดียวเนาะ
ไป
เพิ่นแข้งข้างหนึ่งเห็นบ่
แม่นเพิ่นย่านนะ เพิ่นย่านเพิ่นก็เลยค่อยๆไป บรรยากาศแคมป์ของเด้อครับ ติดกับแม่น้ำโขงเลย อุดมสุขแคมปิ้ง
ตอนแรกนี่มาเบิ่งมัน
ตอนแรกก็มีเป็นร้านเบียร์
ตกดินเด้อแม่นมีโฟกซอง
เป็นร้านเบียร์ส่วนกลางเว้นก็จะเป็นร้านกาแฟครับพักผ่อนหย่อนใจว่าจังไดก็เจ้าของห้าน
ซื้อหนุ่ยบ่บุทาข่อยบ่งามมื้อนี้น่ะข่อยไปเลาะมื้อนี้หันไปเลาะทำบุญล้างห้องน้ำเก้าวัด
อู้
เฮาเรียกวัดหรือเถา ตัวนี้เจ๊กำลังสิไปอีกเนี่ยให้มันได้ครบอีก2 วันเลยครบ
ทำบุญเก้าวัดโดยการไปล้างห้องน้ำ
แม่ล้างห้องนำแล้วก็ป้ล่อยงู
โอ้ สายบุญ
เจ้า
ทำบุญไปนำหาเงินไปนำใกล้ปีใหม่สงกรานต์
ใกล้สิสงกรานต์เด้สงกรานต์ปีใหม่เจ้า
อย่าลืมมาเด้อครับขามาสะหวันนะเขตครับ
มาเบิ่งตะเวนตกดิน ตอนแรกแล้วก็มีโฟกซอง บรรยากาศนี่นั่งได้สองเบื้องเลยสิเป็นลานนี้ใกล้ติดแคมป์ของ หรือว่าสิเป็นลานโซนป่าโซนดง นั่งได้เบิดมักบริจาคเลือดให้ยุงกัดก็นั่งโซนป่า มักเบิ่งตะเวนตกดินก็นั่งโซนแคมป์ของ
ถ้ามักเบิ่งเจ้าเด้
มักเบิ่งคนและมาคุมื้อ